ช่วงระยะเวลาที่เราปฏิบัติหน้าที่เป็นพนักงานของรัฐ เราก็ทำงานเหมือนกันอย่างเต็มกำลังความสามารถเหมือนกันกับข้าราชการ
หลังจากมีคำสั่งให้เราเป็นข้าราชการตามพ.ศ. 2547 เสร็จนะคะ ส่วนที่หายไปก็คือมานับอายุราชการของเรานะคะใหม่ก็คือตั้งแต่ 2543 ถึง 2547 นะคะหายไปนะคะ
ก็คือมันมีผลต่อตอนที่เรา เกษียณไปแล้วเนี่ย อายุงานเราหายไปตั้งแต่ปี 43 ถึงปี 46 ก็ประมาณ 4 ปี ขึ้นไป มันมีผลต่อ เงินเดือนที่จะได้รับหลังจากที่เราเกษียณก็คือบำนาญจะได้น้อยลง
เราจึงขอมาเรียกร้องสิทธิ์ที่เราพึงมีพึงได้ ค่ะ
ท่านทราบหรือไม่ว่ามีข้าราชการกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม วันนี้จึงมารวมตัวกันเรียกร้องต่อศาลปกครองสูงสุด เพื่อเรียกร้องสิทธิ์เช่นเดียวกับข้าราชการพลเรือน เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรไปฟังกันครับ
ปีพุทธศักราช 2543 รัฐบาลมีนโยบายลดจำนวนข้าราชการลงทำให้นักเรียนทุนของกระทรวงสาธารณสุขขณะนั้นซึ่งมีสัญญาเมื่อเรียนจบ จะได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการ กลับได้รับการบรรจุเป็นเพียงพนักงานของรัฐเท่านั้นได้ชื่อว่าพนักงานของรัฐในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ได้รับสิทธิคล้ายข้าราชการของรัฐมีเงินเดือนมีค่าตอบแทนเหมือนข้าราชการแต่ไม่มีการนับอายุราชการ จนถึงปีพุทธศักราช 2547 ครม.มีมติให้บรรจุพนักงานของรัฐในช่วงนั้นเป็นข้าราชการแต่ไม่มีการนำระยะเวลาในช่วงที่เป็นพนักงานของรัฐมานับรวม จึงทำให้อายุราชการขาดหายไปสร้างความเหลื่อมล้ำของอัตราเงินเดือนระหว่างผู้บรรจุใหม่กับอดีตพนักงานของรัฐที่ทำงานมานานกว่า จึงทำให้เกิดข้อเรียกร้องคืนสิทธิ์และความเป็นธรรมให้อดีตพนักงานของรัฐในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขจำนวนกว่า 24,000 คนทั่วประเทศ
วันนี้พวกเราตัวแทนอดีตพนักงานของรัฐ ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขทั้ง 24,000 กว่าคนทั่วประเทศ ข้อเรียกร้องที่มาเรียกร้องก็คือเราขอสิทธิ์เท่ากับข้าราชการทุกประการ นะครับเพราะเราปฏิบัติงานด้วยกฎระเบียบข้อบังคับการทดลองราชการระเบียบเงินเดือนการผิดวินัยข้าราชการทุกประการแต่ว่าเราไม่ได้รับสิทธิ์เท่ากับข้าราชการพวกเรามา ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุด เพื่อให้มีคำพิพากษาคำสั่งให้คณะรัฐมนตรีได้คืนสิทธิ์ให้แก่อดีตพนักงานของรัฐทุกๆท่านในการมีสิทธิ์นับระยะเวลาที่ปฏิบัติงานเป็นพนักงานของรัฐในกองทุนบำเหน็จบำนาญซึ่งจำเม็ดเงินดังกล่าวเป็นสิทธิ์เป็นสิ่งที่พนักงานของรัฐได้ปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องและก็เป็นสิทธิ์ที่ควรพึงจะได้และเป็นเม็ดเงินเป็นคุณภาพชีวิตที่จะดำเนินการในช่วงบั้นปลายชีวิตของอดีตพนักงานของรัฐทุกคนต่อไปขอบคุณครับ
วันนี้เราจะมาฟ้องศาลปกครองสูงสุดเพื่อเรียกร้องอายุราชการของเราที่สูญเสียหายไปหลังจากที่เราปฏิบัติงานมาเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราเรียกร้องนั้น มันสูญหายไป4 ปีกับ สิทธิที่เราพึงมีพึงได้คือข้าราชการเพราะตั้งแต่เราปฏิบัติงานตั้งแต่พ.ศ. 2543 จนถึงพ.ศ. 2546 ของพนักงานของรัฐเราก็ปฏิบัติราชการเหมือนกันแต่อายุราชการของเรานั้นหายไปเราจึงขอมาเรียกร้องสิทธิที่เราพึงมีพึงได้ ค่ะ
วันนี้เรามาเรียกร้องสิทธิ์ที่เราพึงมีพึงได้นะคะ ช่วงระยะเวลาที่เราปฏิบัติหน้าที่เป็นพนักงานของรัฐ เราก็ทำงานเหมือนกันอย่างเต็มกำลังความสามารถเหมือนกันกับข้าราชการ ซึ่ง สิทธิ์ตรงนี้เราหายไป เราคิดว่า เราจะมาขอความเป็นธรรมและฟ้องศาลปกครองสูงสุด เพื่อให้คณะรัฐมนตรีดำเนินการแก้ไขสิทธิ์ที่เราขาดหายไปค่ะ
ก็คือ มาเรียกร้องสิทธิ์เรื่อง อายุงานที่เราทำงานปฏิบัติงานเป็นงานของรัฐเนี่ยให้คืนให้เทียบเท่ากับข้าราชการ ทุกประการก็คือมันมีผลต่อตอนที่เรา เกษียณไปแล้วเนี่ย อายุงานเราหายไปตั้งแต่ปี 43 ถึงปี 46 ก็ประมาณ 4 ปี ขึ้นไปมันมีผลต่อ เงินเดือนที่จะได้รับหลังจากที่เราเกษียณก็คือบำนาญจะได้น้อยลงเขาขอให้ศาลรับตรงนี้เพื่อให้ได้คืนสิทธิ์เทียบเท่ากับข้าราชการเพราะเราก็ปฏิบัติงานเหมือนกับข้าราชการทุกประการ ครับ
ค่ะก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ได้รับผลกระทบจาก คณะรัฐมนตรีก่อนหน้านี้นะคะก็คือเป็นพนักงานเป็นอดีตพนักงานของรัฐค่ะในพ.ศ. 2543 ซึ่งหลังจากจบมาก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ทำงานภารกิจทุกอย่างนะคะเหมือนข้าราชการทุกอย่างแต่หลังจากผ่านไปมีคำสั่งให้เราเป็นข้าราชการตามพ.ศ. 2547 เสร็จนะคะ ส่วนที่หายไปก็คือมานับอายุราชการของเรานะคะใหม่ก็คือตั้งแต่ 2543 ถึง 2547 นะคะหายไปนะคะ บางคน 4 ปี 3 ปีแล้วแต่ระยะเวลาที่ปฏิบัติในตำแหน่งก็เลยมาเป็นตัวแทนนะคะเพื่อให้ ศาลปกครองสูงสุดนะคะมีคำสั่งไปถึงคณะรัฐมนตรีนะคะเพื่อพิจารณาคำสั่งอนุมัติอายุราชการอย่างนี้ค่ะที่มันสูญเสียไปค่ะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับวันนี้นะครับนะ คุณมานพนะฮะผสม อดีตประธาน พนักงาน นะฮะของรัฐ ได้มายื่นฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อเรียกร้องสิทธิของ บุคลากรมีทั้งพยาบาลทั้งแพทย์ทั้งวิชาชีพต่างๆทั้งหลายเนี่ย ซึ่งได้ถูกลิดรอนไปตั้งแต่ปี 43 นะครับได้ทำงาน เหมือนอย่างข้าราชการทุกอย่างแต่ไม่ได้รับสิทธิ์ที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่ซึ่งหายไปถึง 4 ปีนะครับ ผลอันนี้จะมีผล เมื่อเกษียณอายุไปแล้วเนี่ยไม่ได้คิด บำเหน็จบำนาญให้ทำให้เกิดได้รับความเสียหายและ ได้รับความเดือดร้อนมาโดยตลอดเราได้เรียกร้องมาตั้งแต่ประมาณปี 60 แล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่รับความสนใจจากคณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาลวันนี้เราเลยได้มายื่นฟ้องที่ศาลปกครองนะครับเพื่อให้ท่านพิจารณาว่าสิทธิที่เราจะได้รับเหมือนข้าราชการอย่างที่ครม.เคยมีมติอนุมัติไปแล้วเนี่ยเราได้รับครบถ้วนหรือเปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเวลา ราชการซึ่งจะนำไปคำนวณบำเหน็จบำนาญ เมื่อเกษียณอายุครับ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางคณะรัฐมนตรีจะได้ เข้าใจแล้วก็คืนสิทธิ์คืนความเป็นธรรมให้กับ พนักงานของรัฐทุกๆท่านนะครับผมเวลาราชการ 4 ปีปฏิบัติงานเหมือนข้าราชการกฎระเบียบต่างๆเหมือนข้าราชการทุกประการนะครับผมคืนสิทธิ์นั้นให้แก่พวกเขาเพราะว่ามีความสำคัญมากในการใช้ชีวิตในบั้นปลายชีวิตในวัยผู้สูงอายุหรือว่าระยะยาวต่อไปนะครับรวมถึงคนรอบตัวนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับครอบครัวลูกหลานนะครับผมก็จะได้สิทธิได้สิทธิประโยชน์นี้ด้วยนะครับผมได้โปรดคืนความเป็นธรรมให้แก่พวกเราด้วยกับอดีตพนักงานของรัฐในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขขอบคุณครับ